ในคลิปวิดีโอวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาทำตัว Image Map นะครับที่เป็นวิดีโอแล้วแถมเป็นภาพที่โปร่งใสด้วย เราจะได้เอาไปประยุกต์ใช้เพื่อความสวยงามและงานดีไซน์ที่เก๋ๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมีเครื่องมือในการที่จะเตรียมเอาไว้ใช้อยู่เพียงไม่กี่ตัวเท่านั้นนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะ test ออกมาให้เห็นจริงๆว่าเวลามันส่งข้อความออกมาเป็น Image Map ที่เป็นวิดีโอนะครับแล้วก็ภาพแบบ PNG ด้วย หน้าตาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปลงมือทำพร้อม ๆ กันเลยครับ ไปเลยครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ หน้าจอ ที่เราจะเริ่มทำงานแล้วครับ ส่วนแรกที่เราจะต้องเตรียมก่อนเลยก็คือว่าเราจะต้องรู้จักการทำขนาดของภาพก่อน ในขนาดของภาพตรงนี้นะครับ ผมจะใช้อุปกรณ์ในการใช้งานก็คือ หนึ่ง เจ้า Figma เนี่ยนะครับ ก็คือเข้า figma dot com นะครับ แล้วก็ทำการ ลงทะเบียนให้เรียบร้อยและเปิดโปรเจกต์งานขึ้นมา เราจะเห็นโปรเจกต์งานที่เป็นแบบนี้นะครับ ด้านที่หน้าตาของการใช้งานแบบนี้เลยนะครับ ส่วนการทำงานก็คือเรามาเริ่มเปิดขนาดของ Image Map ก่อนนะครับ ก็เข้ามาเลือกที่บล็อกสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็กวาด Area ตามที่เราชอบได้เลยนะ กวาดไปมั่วๆไปก่อนก็ได้ไม่เป็นไร แต่ที่สำคัญจะอยู่ที่ขวามือเราครับ ให้เราเลือกที่ความกว้างนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสี่สิบ อ่าเราจะใช้ขนาดเต็มจอนะครับ ส่วนความสูงเนี่ยอยู่ที่เราต้องการได้เลยนะครับ อย่างถ้าเต็ม max เนี่ย ในฝั่งของ Manager เนี่ยจะอยู่ที่ สองพันแปดสิบ อ่ะผมก็จะใส่ที่ สองพันแปดสิบ นะครับ แต่ถ้าเป็น เอ พี ไอ เนี่ยเราสามารถที่จะได้มากกว่านั้นนะครับ หรือเราจะเอาน้อยลงกว่านั้นก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะซูมเข้ามานะครับ แล้วก็ เริ่มสร้างตัวงานกราฟิกของเราเลย ในงานกราฟิกตรงนี้ของเรานะครับ เราวางที่ Figma เอาไว้ตรงนี้เรียบร้อย ที่เหลือเราไปเอาภาพต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพ PNG ที่เราต้องการใช้งานนะครับ เอามาวางใส่ได้เลย เดี๋ยวดูนะครับ ผมจะไปหาภาพ PNG ขึ้นมาให้เราใช้งานนะเวลาเราหาภาพ PNG เนี่ย เราจะหาในอินเทอร์เน็ตก็ได้ หรือเราจะหาโดยทั่วไปที่จะมาใช้งานก็ได้นะครับเนี่ยในภาพพวกอย่างนี้นะครับ สมมุติว่าเราได้งานมางานหนึ่งอ่ะผมขออนุญาตยกตัวอย่างไปแบบไวๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเอาภาพจาก งานที่ ตัวที่เป็น Pinterest นะครับ ตัวนี้จะเป็นงานดีไซน์ที่ เขาเตรียมข้อมูลมาให้เรา แล้วก็อยากจะได้แบบไหนเราก็เลือกแบบที่เราต้องการได้เลย สมมุติว่าผมหยิบมาสักแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมหารูปภาพที่ต้องการก่อน อ่ะผมเอาแบบนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้เลยหยิบขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปทำภาพนี้ให้เป็นโปร่งใสก่อนนะครับ แล้วก็ทำการคลิกขวา copy image address นะครับ ไปหาโปรแกรมหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า remove background นี่เราก็พิมพ์ไปเลย remove background นะครับ เราจะทำการลบพื้นหลังออกไปก่อน โดยการทำภาพกราฟิกต่างๆนะครับ มาใช้งาน ผมก็เปิดให้ remove background นะครับ แล้วก็เลือกมาที่ ยู อาร์ แอล วาง ยู อาร์ แอล ที่เรา copy มานะครับ แล้วเราก็จะได้ภาพตามที่เราต้องการตรงนี้ เขาก็จะทำการ remove ให้เราแล้วนะครับ สังเกตดูนะครับว่านี่ตัดพื้นหลังออกไปเรียบร้อย กดดาวน์โหลดมา แล้วเราก็เก็บภาพนี้เข้าไว้นะครับ สิ่งหนึ่งนะครับที่เราดาวน์โหลดไว้เนี่ย ทำเป็น PNG ไว้เนี่ย ปกติเวลาที่เราทำภาพลบ background ถ้าเราเสียตังค์เราก็จะได้ขนาดที่ได้ดังต้องการนะครับ แต่พอเราจะใช้โหมดฟรีนะครับ เราก็จะถูกย่อขนาดลงไป เรื่องนั้นไม่ใช่ประเด็นครับ เราก็เข้ามาที่ Figma เหมือนเดิม จากนั้นเราไปเอาภาพที่เราไปทำการลบ background ออกไปเรียบร้อยนะครับ โยนเข้ามาอยู่ที่ Figma เลย และจากนั้นเราก็ทำการตกแต่งรูปแบบของเราได้เลยนะครับ ว่าเราอยากจะให้ไปอยู่ตรงส่วนไหนของวิดีโอของเรานะครับอ่ะสมมติว่าผมจะทำอยู่ประมาณนี้ และผมก็จะให้วิดีโอนะครับเล่นอยู่ในโซนด้านข้างของเรานะครับ ด้านข้างนี้ หรืออาจจะวางเป็นแนวนอนด้านข้าง แล้วก็อย่างอื่นทำก็แล้วแต่เรานะครับ อันนี้อ่ะผมจะวางแบบนี้หนึ่งภาพนะครับ ลองไปหาภาพเล่นๆมาอีกสักภาพหนึ่งนะครับ หยิบภาพนี้ขึ้นมาเล่น เดี๋ยวผมจะตัด background ออกไปก่อนนะครับ Copy image address กลับเข้ามาเลือกเหมือนเดิมครับ เราก็เข้ามาเลือกที่ ยู อาร์ แอล ที่เราอยากจะได้นะครับ กดไปวางเลย ผมก็จะได้ภาพหนึ่งขึ้นมาที่อยากได้ เรียบร้อย ผมทำการดาวน์โหลดขึ้นมาก่อน เก็บเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ผมจะวางที่ Figma อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ดาวน์โหลดเรียบร้อยนะครับ หยิบภาพที่เราใช้งานดึงเข้ามาเลย นี่ผมก็ทำเรียบร้อยนะครับ โยกขึ้นมาในนี้เลยปั๊บขึ้นมาอ่ะประมาณนี้ สมมติว่าผมได้งานกราฟิกทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ข้างบนนี้ก็จะเป็นการวางท่อนวิดีโอ ส่วนที่วิธีการที่เราจะทำภาพแบบโปร่งใสนะครับ ให้เราคลิกมาที่ด้านซ้ายมือที่เราทำกวาด area เมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่เรามีความกว้าง หนึ่งพันสี่สิบ ความสูง สองพันแปดสิบ จากนั้นให้เราทำการปิดตากันครับ นี่ตรงนี้นะ อันนี้คือด้านขวามือนะ เห็นไหมครับ อันนี้คือสีที่เราใส่ตรงพื้นหลัง background เสร็จแล้วเราทำการปิดตาครับ ปั๊บ นี่พอปิดตาแล้วนะครับ สังเกตนะว่าสีมันจะหายไปแล้ว เราจะได้ภาพโปร่งใสและเดี๋ยวเราจะมากวาด area ตรงนี้เพื่อเอาวิดีโอไปใส่ ก่อนที่เราจะดาวน์โหลด เราสังเกตไฟล์นิดนึงว่าตอนนี้มันแยกกันคนละส่วน เราจะต้องทำการกรุ๊ปตัวข้างซ้ายมือก่อนนะ ก่อนที่เราจะดาวน์โหลดเนี่ย เราต้องกรุ๊ปภาพมาก่อนว่านี่คือภาพ background และนี่ก็คือภาพคนของเรานะครับ เราก็กรุ๊ปรวมกันให้หมดก่อน คลิกขวามาเลือก group select ที่เราเลือกไปนะครับ มันก็จะกลายเป็นไฟล์เห็นไหมครับ อันนี้ในหน้าจอผมคือกรุ๊ปเป็นภาพที่ สิบ นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยถึงค่อยมาด้านขวามือเลือก export พอ export นะครับเลื่อนลงมาด้านล่าง หนึ่ง เอ็กซ์ เราไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับ คือไซส์ที่เราทำแบบตั้งใจไว้อยู่แล้วนะ นามสกุลเป็น PNG เท่านั้นในการโปร่งใส เราจะเห็นภาพตัวอย่างก่อนนะครับในการ preview ออกมา นี่เห็นไหมครับ นี่คือ preview ออกมานะ เราจะได้ประมาณนี้ จากนั้นนะครับถึงจะทำการดาวน์โหลดออกมาเลย export มา แล้วเราก็จะได้ไฟล์นะครับ ชื่อกรุ๊ปสิบเนี่ย เพราะว่าเราไม่ได้เปลี่ยนชื่อ จากนั้นหลังจากที่เราทำภาพนี้ขึ้นมาได้เรียบร้อยนะครับ เราจะไปทำการกวาด Area โดยเราจะใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า Bot Designer นะครับ เราก็เปิด Bot Designer ขึ้นมา Bot Designer ขึ้นมานะครับ เลือกเข้ามาในงานโปรเจกต์ของเราเลย กดโอเคเข้าไปนะครับ ก็ให้เราเลือกมาที่คำว่า Message นะครับ ซ้ายมือเลือกดินสอ แล้วก็เลือกคำว่า Message กดเครื่องหมายบวกเข้ามาแล้วเลือกไปที่ Image Map หลังจากที่เลือกมาได้แล้วครับ ให้เราเลือกภาพที่เราไปกวาด Area มาเมื่อสักครู่นี้ นี่ก็คือกลุ่มที่สิบนะครับ วางลงไป สังเกตมันจะเป็นภาพดำนะครับ เพราะว่าเราทำภาพพื้นหลัง พอทำภาพพื้นหลังนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มากวาด Area ของเราตอนแรกเลยว่าเราอยากจะได้ Area ตรงช่วงไหนของภาพนะครับ สมมติว่าผมอยากให้วิดีโอมาแสดงอยู่ประมาณนี้ เราเลื่อนๆให้มันยาวหน่อย เราต้องดูอยู่นะครับ เราต้องดูว่าวิดีโอที่เราจะเอามาเล่นเนี่ยไซส์มันขนาดไหนนะครับ จะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอน เราต้องทำสัดส่วนหรืออัตราส่วนให้มันดูสมดุลกับวิดีโอของเรานะครับ ถ้าเรารู้ว่าวิดีโอเราเป็นแนวตั้งอ่าเราก็ลองวัดขนาดดูว่าขนาดนี้ได้ไหม ภาพมันจะไม่อ้วนไม่ยืดจนเกินไปอ่าประมาณนี้นะ เราก็ลองดู อันนี้ผมคิดว่าผมน่าจะ น่าจะอ้วนๆนะ เพราะว่าผมไม่ได้คำนวณตั้งแต่แรก ไม่เป็นไร เรารู้ตรงนี้ไว้ก่อน ส่วนที่เรากวาด area มาเรียบร้อยนี่คือวิดีโอที่จะแสดง ไอตัวข้างล่างนี่เป็นเขียนว่า JSON เนี่ยคือการวางนะครับในตำแหน่งของแกน x แกน y ให้เรา copy ตัวนี้ก่อน copy แกน x แกน y เนี่ยนะครับ แยกไฟล์ออกมาเลย เราเก็บไว้ที่ไหนสักที่หนึ่งก็ได้นะครับ จะวางไว้ที่ Notepad หรืออะไรก็ได้เนี่ย ให้เรารู้ว่าโอเคนะแกน x แกน y เท่านี้ จากนั้นนะครับเราลบตัวนี้ทิ้งไป เราไม่ใช้นะครับ ที่เหลือเราก็กวาด area ปกติเลย ถ้าเราคลิกผู้ชายคนนี้ เราอยากจะให้ keyword อะไรหล่นออกมา เราก็ใส่ข้อมูลเข้าไป สมมติว่าผมอยากจะให้ keyword คำว่า news ข่าวสารหล่นออกมา ถ้าคลิกผู้ชายตาแว่นคนนี้ที่หนุ่มๆหน่อยเนี่ยนะครับ ผมอยากจะไปลิงก์ก็ต่อไปลิงก์ใส่ลิงก์เข้าไปได้เลย ก็เลือก action ตัวนี้ให้เป็น ยู อาร์ ไอ แล้วก็วางลิงก์ไปทางของเราเข้าไปนะครับ สมมุติว่าผมอยากจะไปลิงก์ที่ Google ก็ใส่ google ดอท คอม ไปนะครับ เรียบร้อย เราก็จะได้โค้ดตรงนี้ออกมา จากนั้นนะครับโค้ดตัวนี้เราอย่าเพิ่งเอาไปทำอะไรนะครับ ให้เราทำการ copy โค้ดนี้ก่อน copy ออกมาทะลุทะลวงช่างมันนะครับ เพราะว่ามันเป็นบั๊กของโปรแกรมนะ เราจะเอาแค่ JSON ไฟล์นะครับ ก็ Command A หรือ Control A นะครับ แล้วก็ Command C Control C เนี่ยแหละ copy ไป จากนั้นเราก็เอาโค้ดตัวนี้นะครับ ไปวางข้างนอกก่อนอ่าผมจะวางไว้ใน Notepad ก่อนนะครับ ผมจะวางไว้อย่างนี้ก่อน เพราะว่าเราจะเอาภาพของเรานะครับ ไปฝากไว้ที่เว็บฝากภาพถึงจะแสดงภาพตัวนี้ขึ้นมาได้นะครับ ผมก็จะกลับไปที่เว็บไซต์นะครับ ผมก็จะไปฝากภาพให้เรียบร้อยก่อน ในที่นี้ผมจะฝากไว้ ก็เลือกอัปโหลดรูปขึ้นไปครับ แล้วก็ไปทำภาพนี้ให้เป็นลิงก์ตรงก่อน โยนเข้าไปเมื่อจะไปใส่ที่ Google Drive หรือจะไว้ที่ไหนก็ได้ แล้วแต่เอาที่เราชอบได้เลยนะครับ จากนั้นผมอัปโหลดขึ้นไปครับ อันนี้คือภาพที่เราได้นะครับ ขนาดของภาพเนี่ยก็จะเป็นเท่ากับต้นฉบับ เพราะว่าเราเอาจากเครื่องแล้วอัปโหลดขึ้นไป เราจะใช้ลิงก์นะครับที่เป็นลิงก์ตรงในการที่จะได้ภาพนั้นมา ผมได้ ยู อาร์ แอล ของภาพมาแล้วนะครับ กลับไปที่วางโค้ดของเราเมื่อสักครู่นี้ ผมก็จะวางลิงก์ภาพลงไปนะครับ จากนั้นครับ สังเกตนะครับว่าตอนนี้เราจะได้ area ที่กวาดต่างๆนะครับ แล้วท่อนของวิดีโอเราจะเอามายังไงนะครับ ในท่อนของวิดีโอเนี่ยเราจะเข้าไปที่คู่มือของ LINE นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะ ทิ้ง ลิงก์เอาไว้ให้ที่ใต้ description นะครับในตรงนี้ จากนั้นนะครับเราสังเกตตรงนี้นะครับ โค้ดตัวอย่างที่ในคู่มือนะครับเขาบอกว่าพอเรากวาด area มาได้เราเห็น area ของเราเรียบร้อยใช่ไหมครับ มันก็จะเจอคำว่าวิดีโออยู่ ให้เรา copy นะครับ ตั้งแต่ คอมมานี่เลย แล้วก็ก่อนวิดีโอนะครับ ก็เลื่อนลงมาจนถึงก่อนคำว่า action นี่นะครับ แค่นี้เลย เรา copy ขึ้นมาก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ copy ขึ้นไปเรียบร้อยนะครับ จากนั้นครับเราก็จะเอาโค้ดตัวนี้แหละไปแปะใน ฝั่งที่เราเอาวางไว้Notepad นะครับทำให้มันสมบูรณ์นะ เราจะวางตั้งแต่คอมมานี้นะครับนี่กดวางลงไปเลยปึ้ง สังเกตนะครับว่าตอนที่เราวางโค้ดลงไปแล้วก็คือสิ่งที่เราก๊อปขึ้นมาตรงนี้แหละ จากนั้นครับเราถึงจะทำการแก้ไขในส่วนต่างๆนะครับ ในส่วนของวิดีโอเนี่ยสิ่งที่เราจะแก้ไขก็คือ original นะครับก็คือภาพ ที่เป็น อ่าอันนี้จะเป็นไม่ใช่ภาพนะครับอันนี้จะเป็นลิงก์ตรงของวิดีโอที่เป็นนามสกุล เอ็ม พี สี่ ส่วน preview image ยู อาร์ แอล ก็คือภาพหน้าปกของวิดีโอนะครับ และเราก็จะเอาแกน x แกน y ที่เรากวาด area ไปตอนแรกนะครับ ก็ไปหยิบมาเลยนี่ตรงนี้ แกน x แกน y นะครับ ผมจะเอาไปแทนที่ก่อน ปุ๊บเสร็จแล้วกดวางลงไป หลังจากนั้นนะครับที่เป็น external link เนี่ยเราสามารถที่จะลิงก์ต่อไปที่อื่นได้นะครับ เช่น สมมติว่าวิดีโอนี้เป็นวิดีโอสั้นของเรานะครับ แล้วก็บอกว่าอยากจะไปดูต่อให้ไปดูเต็มๆที่ตรงนี้นะครับ เราก็จะไป วางไว้ที่ LINE Voom ก็ได้นะ หรือเราจะต่อไปที่ Youtube ก็แล้วแต่เอาความสะดวกของเราได้เลยนะครับเนี่ยสมมติว่าผมจะต่อไปที่ Youtube ไปดูเต็มๆที่ Youtube นะครับ ผมก็เขียนว่า see more อ่ะอันนี้จะเป็นปุ่มนะครับในการที่ให้คนคลิก หลังจากที่เขาดูวิดีโอหรือวิดีโอนั้นจบไปแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะคลิกปุ่มแล้วกลับไปดูวิดีโอได้เลยนะครับ เดี๋ยวตรงวิดีโอนี้ผมจะเอาลิงก์มาใส่ก่อนนะครับ สักครู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะวางนะครับ เดี๋ยวผมวางลิงก์วิดีโอไปแล้วนะครับ แล้วก็วางลิงก์ที่เป็นหน้าปกลงไปนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ก็คือโค้ดที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับผมจะ copy โค้ดตัวนี้ทั้งหมดเลย แล้วเดี๋ยวเราจะไปส่งข้อความกันครับ ว่าหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไง ในข้อความตัวนี้ที่ผมจะส่งนะครับ ก็คือผมจะส่งผ่าน Postman ในการที่จะยิงเข้าไปหาบุคคลนะครับ ในนี้ก็จะวางเส้น เอ พี ไอ ที่เราจะ push message แล้วเราก็จะเลือกมาว่าเราจะส่งไปหาใครนะครับ ในที่นี้ผมจะส่งเข้าหาตัวเอง ในชุด message ตรงนี้นะครับ ก็คือการวาง ข้อความที่จะพ่นออกไปนะครับ ส่วนการตั้งค่าตรงนี้ที่อยากจะพ่นด้วย Postman ผมมีคลิปที่เคยทำไว้แล้วนะครับ สามารถที่จะ search ค้นหาเรื่องของ push message ได้เลยนะ จากนั้นครับให้เราวางโค้ดที่เรา copy มาเมื่อสักครู่นี้กดวางลงไปเลย อ่ะพอวางลงไปเรียบร้อยใช่ไหมครับ เราก็จะได้งานที่เราจะ พ่นออกมาแล้วนะ จะพร้อมที่จะส่ง message นะครับ ก่อนที่เราจะส่ง message นะ เดี๋ยวผมจะเปิด ตัว LINE ให้ดูนะครับว่าถ้าเรากดส่งมาแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าตายังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะ ทำหน้าจอให้เห็นทั้งสองฝั่งนะครับ โอเค มา ตอนนี้เราเห็นแล้วนะครับว่าเรากำลังจะเตรียมพ่นข้อความนะครับ จากนั้นก็เริ่มเลยนะครับ สาม สอง หนึ่ง กด send นะครับ ปั้งขึ้นไปนะครับ เราก็จะได้ วิดีโอขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ก็คือภาพของวิดีโอที่เรากวาด area ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่ก็จะเป็นภาพโปร่งใสนะ สังเกตนะครับว่านี่คือโปร่งใสเลย ผมคลิกผู้ชายที่ผิวสีหน่อยนะครับ ก็จะได้ ข้อความหล่นลงมานะครับ แล้วก็ถ้าคลิกที่ผู้ชายใส่แว่นนี้นะครับ ก็จะได้ ลิงก์ที่ผมวางเอาไว้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นการลิงก์ไปที่ Google และวิดีโอที่ผมเล่นเมื่อสักครู่นี้นะครับ วิดีโอจบไปแล้วนะ นี่พอวิดีโอจบแล้วนะครับ ก็จะมีเขียน See More ที่ Youtube พอผมคลิกไปที่ See More Youtube ก็จะพาไปเปิด ลิงก์อ่าวิดีโอของ Youtube ที่เราทำไว้นะครับ นี่ก็คือการทำ Image Map นะครับวิดีโอโดยเป็นภาพโปร่งใสสังเกตนะครับ ว่ามันทะลุมีพื้นหลังเรียบร้อยนะครับ นี่ก็คือข้อมูลของการทำ Image Map Video อ่ะเป็นไงบ้างก็ไม่ได้ยากจนเกินไปใช่ไหมครับ แต่แค่มันจะมีขั้นตอนของการสร้างงานกราฟิกนิดนึง แล้วก็การสร้างของการโค้ดในเอา JSON นะครับดีไซน์ออกมา แล้วก็เอาไปใช้งานในการพ่นออกไปนะครับ เราจะพ่นด้วยตัว Postman หรือเราจะใช้เป็น Reply ในการตอบกับลูกค้าหรือข้อความคนที่เขาคลิกขึ้นมาแล้วอยากจะให้ข้อความนั้นพ่นออกมาตาม LINE OA ที่เราสร้างไว้แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็คืออิสระของการใช้ตัว Image Map เลยนะครับ ถ้าถูกใจในคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับ เรายังมีเทคนิคอีกมากมายสำหรับ LINE OA วันนี้ก็มีเนื้อหาสาระเพียงเท่านี้ ส่วนถ้าใครอยากจะได้ละเอียดมากกว่านี้นะครับ อยากจะได้เป็นชิ้นงาน เราก็มี คอร์สเรียนนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ใต้ description นี้เลย แล้วเราจะได้ทำเป็นและมีชิ้นงานกลับไปแน่นอนครับ ทุกอย่างจบที่มือถือเครื่องเดียวในคอนเซปต์ของผมแบบนี้เลยนะครับ ถ้าชอบหรือถูกใจยังไงทักทายเข้ามาได้นะครับ วันนี้ก็มีเนื้อหาสาระเพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ